ท่อนะครับพี่ท่อมีแบรนด์ไหนบ้างที่ทำให้
เออ ท่อเนี่ยถ้าจะเป็นเซ็ต Ducati Performance เนี่ยเขาจะดีลกันโมเดลต่อโมเดลเลยเช่น
อ๋อต่อโมเดลเลย
บางโมเดลก็จะเป็น Akrapovic บางโมเดลก็จะเป็น Termignoni เนี่ย
อ่าอ๋อ
อืม
อาจจะแบรนด์อื่นๆที่ทำมาก็ไม่งั้นก็ไม่ใช่ดิใช่ไหมถ้าไม่ใช่ตัวที่ performance ทำ
ไม่ได้เข้าก็จะมีแค่สองแบรนด์เนี่ยที่ดีลกันดีลเรื่องท่อนะ เออ
อ๋ออย่างผมไปเห็นมามี S อย่างของ SS อะมี SC Project ด้วยตัวหนึ่งแต่เหมือนมันไม่ได้ผ่านศูนย์ก็เลยว่า
SC Project ไม่ใช่ Part Performance
ครับ
ถ้าเป็น Part Performance เนี่ยจะมี map มาให้ด้วยเป็นท่อฟูนะ
อ๋อมีกล่องแมปมาให้ด้วย จูนให้เครื่องเหมาะกับท่อใบนั้น
ใช่ จูนเรื่องของการจ่ายเชื้อเพลิงการผสมอากาศแล้วก็
อ่า
ratio อากาศให้มันเหมาะกับ flow ของท่อที่เปลี่ยนไป
อ๋อให้เหมาะสม กับท่อที่เปลี่ยน
เออ
อ๋อ
ใช่
ผมเคยดูคลิปของเนี่ยพี่
ไม่งั้นก็คงก็ตดตุ้มปั้งเลย
<laughs> เคยดูคลิปของคุณจอห์นไรเดอร์อะเขามี
อือฮึ
คนเขาไปดูศูนย์ Ducati ศูนย์ไม่ได้ศูนย์เป็นเหมือนอู่ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่อง Panigale แล้วมันมีลูกค้าคนหนึ่งไปใส่ท่อสูตรของไทยท่อฟูคนไทย
อือฮึ อืม อืม
แล้วมันองศาเหมือนมันไม่ได้ทำให้
อืม ครับ
สูบมัน ขูดจนแตกออกมา อันนี้จริงไหมพี่ถ้าเกิดดูคติ
มันเริ่มมาจาก
ครับ
อ่า คืองานท่อไทยเนี่ยค่อนข้างอันตรายเพราะเป็นงานก๊อป
ครับ
ข้อหนึ่งคือความโค้งของท่อเนี่ยมีผลต่อการ flow ของอากาศเมื่ออากาศไม่ flow อุณหภูมิสะสมในท่อในคอท่อในจุดนั้นอาจจะสูงขึ้นแล้วก็ไล่มาจนคอท่อแล้วจากคอท่อจะไล่เข้าไปที่วาล์วไอเสีย
องศาใช่ไหมครับ ครับ ครับ
นะครับแล้ววาล์วไอเสียก็จะไปลามไปที่ลูกสูบอะไรพวกนี้ครับพอชิ้นส่วนบางส่วนมันร้อนจัดจนละลายเนี่ยมันก็ติดสูบติด
ครับ อืม อืม
แค่นี้ เออ
ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าจะซื้อท่อไม่แท้จริงหรือว่าแบบซื้อท่อแบรนด์ธรรมดาก็ใส่เฉพาะปลายปลอดภัยกว่าซื้อทั้งเส้นถูกไหมพี่
ใช้เฉพาะปลายปลอดภัยกว่าปลอดภัยสุดแล้วใช้เฉพาะปลายเนี่ย
เฉพาะปลายนี่คือแทบไม่
ถ้าจะทั้งเส้นต้อง
ยุ่งอะไรกับเครื่องถูกไหมอ๋อ
แบบ ถ้าทั้งเส้นเนี่ยต้อง test exhaust air flow แล้วก็ดูเรื่องอุณหภูมิแล้วก็ไปจูน map อีกทีหนึ่งซึ่งแบรนด์ไทยเขาไม่มีใครทำ
อืม
มันใช้เครื่องมือที่ราคาสูงมาก
เพราะล่าสุดพอดีเพื่อนผมเพิ่งออกรถใหม่ คัน Z900 ให้แล้วเขาถามว่าซื้อท่ออะไรดี ผมก็ไม่กล้าแนะนำเยอะเพราะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะแต่ว่าถ้าเขาถามผมผมก็จะตอบเหมือนเพื่อนผมอีกคนนึงที่เขาขับรถ
อืม
อยู่แล้วเขาก็แนะนำว่า
อืม
ถ้าจะซื้อก็ซื้อแท้ไปเลยแต่ว่าก็เอาตามที่ไหว สมมติว่าทั้งเส้นไม่ได้ก็ซื้อแค่ปลายพอเพราะอย่าไปเอาฟูแบบ
ครับ อืม
ฟูค่ายที่ตีกันเอง อย่าง
อืม
มีคนใช้ผมไม่ได้แบรนด์เขานะท่อ ฟูทั้งเส้นสีรุ้งๆอ่ะ
อืม อืม
สุดท้ายงานมันไม่ได้พี่
อืม
อืม
เหมือนมันเท่าไหร่ทั้งเส้นมันแค่13,000 14,000อ่ะ ทั้งคอมาเลยอ่ะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นที่เป็น
อืม
full มันเหยียบแสนใช่ไหมพี่
อืม
แล้วเขาขับไประยะหนึ่งเหมือนว่าท่อมันหลวม
อืม
ก็เลยแต่ว่าทางนั้น ในส่วนใหญ่แบรนด์ไทยเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยมีการไม่ได้ว่าแบรนด์ไทยนะแต่ว่า คุณภาพมันยังไม่สู้เขาปะพี่ถ้าเทียบว่า อ่ะอย่าง SC ก็พอพี่ SC
เนื่อง อืม เนื่องด้วยกรรมวิธีการผลิต
ครับ
องศาคือองศามันต้องเป๊ะมากในการผลิตท่อคือถ้าเกิดว่า
อ่า
คือถ้าเกิดไปศึกษาเรื่องของ jet power ของ รู้จักนาซาไหม เออ
ครับ
นาซาเออคือมันจะมีทฤษฎีมันจะมีหลักสูตรของเขาเลยเรื่องของเครื่องเจ็ตท่อเครื่องเจ็ตอะไรพวกนี้ครับที่เขาใช้ในกระสวยอวกาศเนี่ยคือมันเป็นวิทยาศาสตร์มากนะผมลงไปหาข้อมูลลึกๆอ่ะ
นาซา เริ่มไปไกลแล้วพี่ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
องศาเพี้ยนนิดเดียวอ่ะแม่งทำให้เกิดองความร้อนสะสมในบางจุด แล้วก็จะเหมือนล้มเป็นโดมิโนเลยระยะยาวก็จะเกิด ปัญหาอย่างเช่นท่อมันเป็นโลหะมีความร้อนสะสมตรงสมมติตรงรอยต่อท่อเนี่ย
ครับ
อืม
โลหะที่เชื่อมต่อกันไม่ชิ้นเดียวกันนะถ้าส่วนหนึ่งของตรงนั้นร้อนกว่าส่วนหนึ่งจะขยายอีกส่วนหนึ่งจะไม่ขยายตาม
ครับ
ดังนั้นก็จะเกิดความหลวมเกิดขึ้นเกิดความหลวมเกิดขึ้นเกิดอะไรเกิดแรงสั่น สิ่งที่กระสวยอากาศกลัวที่สุดเลยคือแรงสั่นสะเทือนในระบบ
ครับ
อืม
เพราะแรงสั่นสะเทือนอ่ะจะทำให้เกิดความถี่ resonance เมื่อความถี่ resonance ถึงจุดที่มันจะทำให้น็อตหรืออะไรมันคลายตัวเนี่ยน็อตก็จะคลายตัวอะไรก็จะคลายตัวไป แล้วความเสียหายก็จะตามมา มันไม่น่าเชื่อนะมันวิทยาศาสตร์แต่แม่งเป็นเรื่องจริง ดังนั้นเนี่ยการที่ท่อแบรนด์ดังมันมีการทดสอบในแลบมาละเอียดแล้ว
ครับ
แต่ท่อแบรนด์ไทยอ่ะมันก็ตอกตอกตีตีกันในร้านน่ะ
อ๋ออ่าอ่า
ส่งเข้ามา วัดองศามาต่างกัน2 องศาไม่เป็นไรเราทำตีตีไป
ถ้าอย่างแบรนด์ตัวดีนี่ถือว่ายังเชื่อถือได้ไหมพี่เพื่อนผมถามมา
แบรนด์เธอดีเอา
พูดไปแล้วแหละพูดผม
ใช่
ย่
พยายามตัดออกเดี๋ยว
ส่วนตัวนะ
อมาจากว่าไอ้นี่เลยนะ
ผมต้องตัด ผมต้องเซ็นเซอร์คลิปพวกนี้อยู่แล้วพี่ผมต้องเซ็นเซอร์ออก
เอาส่วนตัวนะผมไม่ใช้
ครับ อืม
เพราะหนึ่งคุณขายเขา หลอกของจริงเนี่ยหลักแสนคุณขายหลักหมื่นเนี่ยไอ้ส่วนต่างเก้าส่วนต่างตั้งกี่หมื่นเกินครึ่งเนี่ย มันต้องมีอะไรต่างสิวะ
อืม
เขาเข้าใจว่าคือก็จะมีคนที่พูดว่าก็ผมมีกำลังซื้อเท่านี้
อ่าใช่ครับมีคนมาพูดอย่างนี้จริงๆพูดอย่างนี้จริง
จะมีคนพูดเงี้ย ผมมีกำลังซื้อเนี่ยผมผิดมันไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเกิดว่าจะเอา
ครับ
performance ถ้าเกิดคุณใช้มีกำลังซื้อเนี่ยคุณก็อย่าไปใช้ performance สูงมากเพราะเรารู้ว่ามันไม่ได้การันตีจากโรงงานว่ามันไม่ได้แบบ performance 100% เงี้ยมันอาจจะมีบั๊กอะไรจากการผลิตถามว่า
ครับ
ท่อ100ใบของ Akrapovic เนี่ยมันออกมาเป๊ะเลยนะ
ครับ
100ใบแต่ท่อ100ใบของค่ายดีเนี่ย มันไม่เป๊ะเลย
อืม
เนี่ยแหละคือความชัวร์คือถ้าเกิดว่าเป็นเรียนมาสายวิศวกรรมเราเข้าใจว่าความชัวร์เนี่ย กับความที่แบบเกือบชัวร์มันไม่เท่ากันนะ
ครับ
และการลงทุนของความชัวร์กับ product ที่เกือบชัวร์เนี่ยการลงทุนมันต่างกันมาก ดังนั้นเนี่ยไอ้ท่อแท้เนี่ยมันเขาขายถูกไม่ได้เพราะต้นทุนมันบีบมาการวิจัยการพัฒนาอุปกรณ์การผลิตเนี่ย
ครับ
กับของที่ก๊อปเข้ามาเนี่ยคือมัน
ก็
ต้นทุนมันต่างกันมันก็เลยคิดถูกได้เอาพูดง่ายๆอย่างเงี้ย
ก็ไม่งั้นจะมีหน่วยงาน R&D ไปทำไมใช่ไหมพี่
ใช่จะจ้าง ID เงินเดือนเป็นแสนไปทำไม
อ่า
เอาเงี้ยง่ายๆถ้ามั่นใจว่าท่อคุณภาพดีนะเครื่องพังเปลี่ยนรถให้เขา
อ่าใช่ใช่
ประกาศอย่างนี้เลย คล้ายๆ
<laughs> อุ้ยต้องเซ็นเซอร์อีกแล้วต้องเซ็นเซอร์อีกแล้ว
เราไม่เอ่ยชื่อนะคะพี่ตืดตืดตืด
ไม่เป็นไรพี่เพราะเดี๋ยว
ไป
ไอ้ที่เสียงอ่ะเสียงอ่ะไอ้ก็ไปเล่าเป็นคำพูดตัวเองแล้วกันอย่าเอาเสียงดูดเสียงไป
ครับผม
เดี๋ยวดราม่าอีก
ส่วนใหญ่ถ้าเกิด
ออกค่ะ
ผมใช้วิธีดูดเสียงเงียบ หายลงหลุมอากาศไป
ที่ผมกล้าที่ผมพูดเงี้ยก็คือหนึ่งในกลุ่มเราเนอะแล้วก็หนึ่งอ่ะผมเป็นสายวิศวกรรมดังนั้นอ่ะ
ครับ
คือผมจะคุยกันระดับ 100% อ่ะเราไม่คุย 99%
ครับครับ
ผมจะคุยกันที่เป๊ะมากแล้วก็ ผมจะศึกษาข้อมูลดูข้อมูลอะไรเนี่ยสมมติว่าดูน้ำมันเครื่องเนี่ยดูฉลากไม่พอนะต้องดูว่าองค์ประกอบของมันคืออะไรแล้วผมมาไปเปิดสูตรเคมีว่าองค์ประกอบของโบรอนเซรามิกเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรโมเลกุลเท่าไหร่ทำไมโบรอนเซรามิกถึงทนความร้อนถึงอะไรเงี้ยผมจะลงลึกไปเรื่อยเลยจนตรัสรู้ว่าอ๋อโอเคโบรอนเซรามิกเป็นองค์ประกอบ เป็นสารสังเคราะห์เชิงองค์ประกอบแบบ เฮกโอริกอนอะไรก็ว่ากันไปอะไรพวกนี้แล้วผมถึงจะสรุปมาเป็นคำพูดตัวเองแล้วก็กล้ามาถ่ายทอดต่อว่าออมเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าอ่านพลิกขวดมาอ่านฉลากแล้วบอกอ๋อโบรอนมันดี อันนี้ไม่ได้
<laughs> ได้ต้องลงดีฟนิดนึง อ่ะ จะคิดพูดเรื่องท่อนะพี่เออคือถ้าแบรนด์ดูคาติไม่ต้องแบรนด์ดูคาติก็ได้เอาแบรนด์ดูคาติดีกว่า ถ้าแบรนด์ดูคาติใส่ท่อก๊อป ถ้าเป็นแค่ปลายมีผลกับรถไหมพี่
จริงๆตัวปลายเนี่ยถ้ามันไม่ได้อั้นจนน่าเกลียดอั้นจนน่าเกลียดคืออะไรอั้นจนนี่คือบิดแล้วรู้สึกว่าแม่งรถไม่ไป หรืออะไรเงี้ยก็ถ้าไม่อั้นจนน่าเกลียดผมว่าไม่ค่อยมีผลอะไร
ถ้าท่อกระป๋องอะพี่
ถ้าท่อกระป๋องใช่ไหมมันจะเป็นเรื่องของความโล่ง พอโล่งเสร็จปั๊บเนี่ยกำลังคือรถเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งท่อเนี่ยเป็นระบบส่วนหนึ่งของระบบส่งกำลังไอเสียซึ่งมันจะต้องไม่โล่งเกินไปเพราะถ้าโล่งเกินไปกำลังอัดในท่อไม่มีแล้วก็ข้อเสียที่เห็นชัดเลยเนี่ยถ้ามันโล่งเนี่ยจังหวะที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยกำลังอัดมันจะหายไปเร็วมากในท่อไอเสียนะ จากคอท่อถึง
อืม
header เลยเนี่ย พอกำลังอัดมันหายไปเนี่ยพออากาศเย็นจากปลายท่อเนี่ยมันจะไหลสวนเข้าไปจนถึง
มันจะตด
วาล์วไอเสีย
โอ้ลึก
ถึงวาล์วเลยเหรอคะ
ก็สังเกตจากท่อที่มีกำลังอัดสูงๆอยู่ดีกำลังอัดหายไปมันจะเกิดสุญญากาศดูดกลับเข้าไป
อ๋อมันวอดเข้าไปอย่างนั้น แล้วมันทำให้เกิด
มันเป็นเรื่องของพลศาสตร์อากาศร้อน
มันทำให้เกิดอาการตดไหมพี่ที่มันแบบปุ้งปุ้งปุ้งไอ้ after fire พี่
เป็นผลพลอยได้
เอาผลไปได้
ผลพลอยได้คือจากการที่ว่าความท่อที่ยังมีความร้อนแล้วก็ละอองน้ำมันที่หลงเหลือจากการเผาไหม้หลงเหลือเนี่ยพอเจอ อะไรล่ะ เนี่ยนะพอย้อนเข้าไปเนี่ย
อากาศ ครับครับ
มันก็จะเจอละอองน้ำมันพอท่อมันโล่งพอท่อไม่ร้อนมากพอถึงจุด
อ่า
ที่จัดการพวกละไอระเหยน้ำมันให้หมดไปเนี่ยมันก็จะมีละอองน้ำมันที่เหลืออยู่ในท่อ
ครับ
มันก็จะเจือจางจุดระเบิดนอกห้องจุดระเบิด
อ๋อน้องเขาจุดระเบิดไปจุดระเบิดปลายท่อให้
จริงๆการไฟแบ็กเป็นการจุดระเบิดนอกห้องกันนอกห้องเผาไหม้ถ้าเกิดเราไป
เกิด after fire ขึ้นมา
search หาเรื่องของวิศวกรรมเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องพวกนี้การเผาไหม้นอก ห้องเครื่อง flyback คือเรื่องนี้
ครับ ระยะยาวมีผลเสียไหมพี่
และ ไอเรื่อง flyback อะไม่ค่อยมีข้อเสียเท่าไหร่แต่ข้อเสียที่มาจากการที่ท่อโล่งหนึ่งคือ
ครับครับ ครับ
สังเกตมาเครื่องยนต์ทำงานที่อุณหภูมิสูงมากวาล์วไอเสียก็อุณหภูมิสูงมาก ในกรณีที่ว่าอากาศเย็นถึงแม้จะต่างกันแค่5องศาอากาศเย็นไหลย้อนกลับเข้าไปจังหวะที่เราผ่อนคันเร่งนะครับตอนที่เรากำลังอัดมันหายเนี่ยอากาศเย็นจะไหลย้อนกลับเข้าไปจนถึงวาล์วไอเสียวาล์วไอเสียที่เป็นโลหะอุณหภูมิสูงมากเจอกับอากาศเย็นภายนอกโลหะเป็นสิ่งที่โลหะไม่ชอบคือการที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลัน
อาหารอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงบ่อย
มันจะทำให้เสียรูปโลหะเสียรูปสังเกตไหม
ๆอ๋อใช่ใช่มีเคสหนึ่งเหมือนกันเนี่ยพี่ที่เขาขับ
เพราะ
ZX6 เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะเขาขับไปต่างจังหวัด แล้วมันยิงบ่อยๆจนขับมาสุดท้ายท่อมันร้าว ตรงคาร์บอนตรงปลายมันแตก
พอ วาล์วไอเสียมันเกิดการที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันจนมันเสียรูปเนี่ยก็หมายความว่ามันจะปิดวาล์วไอเสียได้ไม่สนิท
ครับ
ดังนั้นเนี่ยน้ำมันมันก็จะออกละอองน้ำมันก็จะมีออกมาเรื่อยๆ
อ่า
แล้วเจอกับความร้อนสะสมในคอท่อมันก็จะเกิด flyback เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสังเกตคนที่เคยมี flyback แล้วเนี่ยพอนานไปเรื่อยลักษณะการขับเหมือนเดิมแบบ flyback ก็จะมีมากขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่งถึงวันจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องไปจูนใหม่
ครับ ใช่ใช่เพราะ
ซึ่งจริงๆ สาเหตุจริงก็มาจากท่อไอวาล์วไอเสียอาจจะไปแล้ว และถ้าเกิดวาล์วไอเสียมันปิดไม่สนิทมากๆเนี่ยโอกาสที่จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งอากาศเย็นจะไหลมีโอกาสไหลย้อนกลับเข้าไปผ่านวาล์วไอเสียจนถึงลูกสูบจนถึงอะไรพวกนี้
อ๋อ
มันก็จะลามไปหมด
วันนี้คือข้อเสียใหญ่นะพี่มันถ้าระยะยาวก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ระยะยาวก็เอาเรื่องดังนั้นก็จะมีปรากฏการณ์ว่าคนที่ปล่อยท่อ flyback มากๆทำไมสูบลาววะ เกี่ยวอะไรกัน
โอ้ลามมาถึงสูตรแล้วอากาศเข้าไป
มันเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง อย่างยิ่งยวดใช่ สังเกตไหมรถที่ใส่ท่อกระป๋องคือรถที่อยู่ในสนาม
ครับ
รถในสนามจะใช้วาล์วไอเสียเป็นวาล์วไทเทเนียม
อืม อืมอืม
เพราะวาล์วไทเทเนียม มีการทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างยิ่งยวดได้ดีกว่าวาล์ว
อืม
ธรรมดา
อืม
R1M Panigale V4 พวกนี้เป็นวาล์วไทเทเนียม
ครับ
เออนั่นแหละ
อ๋อ ก็ล่าสุดพี่เขาขับZX6ไปต่างจังหวัดกลับมาท่อแตก ปลายท่อมาเลยพี่เพราะเขาใช้ท่อใช้ท่อไม่ได้แบรนด์แท้ด้วยเป็นแบรนด์แบบ
อืม ครับ
แบรนด์ไทยแบรนด์ไทยเป็นเฉพาะปลาย แล้วตรงปลายเขาติปีแตกออกมา
อืม
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเลย
อืม
<laughs> แล้วมันจะมีผลเสียกับเครื่องไหมนี่
คือแต่ว่าคนที่เจอปัญหาที่ เราเล่ามาเนี่ยส่วนมากก็เป็นพวกขับแบบกึ่งกึ่ง
ครับ
redline อ่ะเกือบถึง redline
อ่าพวกนี้เขาขับกันบิดกันสุดพี่ZX6เนี่ยอาจลาดกัน
อ่า ใช่ เครื่องยนต์แบบเต็มประสิทธิภาพอ่ะพวกนี้จะเจอบ่อยแต่พวกที่แบบขับตุเลงตุเลงทั่วไปอย่างพวกเราขับ
ครับ
SS เนี่ยไม่ค่อยเจอหรอก
อ่าฮะ
อุณหภูมิมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นยกเว้นแต่ว่าไปอัด redline มายาวๆเบิ้ลเครื่องลากรอบอะไรพวกนี้
<laughs>
อันนั้นเดี๋ยวมีเจอแน่นอนถ้าเป็นท่อที่แบบว่ามันไม่ได้มีประสิทธิภาพมาก
Got it all under control, yeah. They thought I was all shook up, and I'm on a roll.